ไม่เธอคือเขาอะมาขอไลน์เราที่ร้าน
ไม่ลายอะไรครับรู้จักแต่ลายเรนเจอร์
ไลน์เรนเจอร์อะไรวันนั้นอะอันเนี้ยพูดตรงๆเลยแบบที่ร้านทอง
ลายเรนเจอร์
เขาอะมาเดินมาชนแก้วแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยอยู่ประเทศเดียวกันเลยดาวเทาอย่างเงี้ย
หล่อไหนวะ อะ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวว่างๆแล้ว
ลงมาดิ
พูดลงมาดิ
มาเจอกันนะ
อะไรเธอเขาจะไปทำสัญญาขายรถเนี่ย
สัญญาขายรถอะไรวันนั้นก็ยังบอกให้มาหาบอกว่าเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวอีกคนนึงไปนอนแล้วค่อยเจอกันอะไรอะพูดอยู่ไม่ใช่หรอ
โอ้ โดนย่าหวานเล่นบนโหด
เกงน่าจะอยู่ในเสื้อยืด เสื้อยืดหลังๆเลยอะ แต่แขนอะอยู่หลังๆเหมือนกัน
เอากางเกงแบบบิกินี่มีป่ะแบบสั้นจิ้วหลิวอะ
มันมีแต่ว่า <laughs> มันโชว์ดากอะอันนึงอะ ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในกางเกงมันอยู่ในไอ้เสื้อยืดเสื้อยืดหลังๆเลย
ใส่กางเกงนี้แล้วกัน รองเท้าหน่อยเดี๋ยววะ
รองเท้าอย่าลืมเป็นรองเท้านะ
ผมจะพูดไม่ได้นะ แต่บอกเป็นเพื่อนคุณแล้วกัน
ชื่อนี้ละกันนะชื่ออะไรเดีย
นี่นานี่นา
นีนา น้อยหน่าไหม
ปะ
ชื่อนี้ดีกว่าชื่อน้องแตงโม
ไม่เอาชื่อนี่นาไปขึ้นมา โอ้โหอีสัตว์แล้วกูแต่งแบบ โอเคปะ บอกว่าคนเป็นแฟนเขานะมากันให้มาส่ง
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับอ่ะ แฟนหนูเขามายังคะ
โอ้เขาน่าจะไอปล่อยเช่ารถอยู่ฮะ
พี่หนูได้ยินว่าแก๊งพี่มันกระจอกสุดมาเนี่ยใช่ปะ
ฮะกระจอกสุดเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้อันนี้ใครครับเนี่ย เนี่ยเขาอยู่สภาครับนะเขาติดต่อสภา
ไทยรีซอร์เหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ขึ้นมา ขึ้นมา
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยสรุป
อีดอกขึ้นมา
ชื่อย่าหวานครับ
โอเคครับ
ขึ้นมา ไปนี่ดีกว่าให้มันทะเลาะกันกับเมีย
เขาอยู่ไหนอะ
สภาที่เดียวกันเหรอวะคนดูสภาที่เดียวกันไหมครับ ที่นี่กับที่นู่นสภาที่เดียวกันปะ เขาอยู่สภาไปทางไหนอะ
หนูไปปั่นแกงเขาได้ไหม ที่หนูพูดแบบเมื่อกี้เขาจะว่าหนูไหม
ได้ ไม่ว่าหรอกเดี๋ยวค่อยบอกมัน มันจะไม่หนุกถ้าไปบอกแล้วอะอย่าเพิ่งบอกนะ เล่นไปให้ที่สุด
โอเค
ที่ไหนวะคนดู สภาอยู่ไหนวะ เบสสภาไปทางไหนเนี่ย
ไม่เคยไปอ่ะ
คนดูตรงไหน สภาเก่า ไอ้ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงไหนอะผมอยากไปลองดูอะตรงไหนอะ คนดูมั่วเว้ยไอ้เหี้ยตรงไหนวะ นี่เขาอยู่กับแฟนน้ำปั่นนะรีซอร์จำเขาได้ไหมที่ไปเจอกันข้างนอกอะ
สภาปะครับ
ที่รักรีซอร์
ฮะ
ที่รัก เอ้า จำเขาไม่ได้หรอ
อย่ามาใกล้ผมครับผมมีเมียอยู่คนเดียวครับ
ไม่ใช่ก็วันนั้นก็เจอกันวันนั้นไงวันนั้นน่ะที่เราไปเจอกันที่ท่าเรือ
วันไหนครับวันไหนไม่มีผมไม่เคยเจอใครทั้งนั้นผมรู้จักผู้หญิงคนเดียวคือย่าหวานครับ
ร้านท่าเรือทองหล่ออ่ะ ไม่วันนั้นเราไปเจอกันท่าเรือทองหล่อจำได้ไหม
ไหนครับ ไม่มีครับเดี๋ยวคุณเป็นใครเนี่ย
เอาก็วันนั้นก็ยืนคุยกันอยู
เอ้ยเข้ามาใกล้ผมจะผมแทงเลยนะ
่ อุ๊ยอยากโดนแทงจังเลย
ขึ้นมา
ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ
อยากโดนแทงอ่ะ
บอกดิ
คุณผู้หญิงไปนะครับผมไม่รู้จักคุณอะ
เอาไม่รู้จักได้ยังไงวันนั้นก็อุ๊ยชนแก้วกันอยู่นอก
พี่ชายครับพี่ชาย
ชน ครับผม
สภาบอกว่าให้ไปคาสิโนครับ
บอกว่าถ้าแล้วลืมกันนี่
คาสิโนนี่มันตรงไหนครับ
เออก็แลแดงครับแลแดง
อ๋อได้ครับ
วันนั้นก็มาขอลงขอไลน์พอให้ไปก็มาลืมกันอย่างเงี้ย
ขอลายอะไรครับไม่มีครับ
ก็วันนั้นไงที่ทองหล่ออ่ะจำไม่ได้หรอ
รู้จักลายเดียวคือลายเรนเจอร์กับลายคุกกี้รันครับ ท้องหล่อไหนครับ
บอกคุณผู้หญิงคะใครเหรอคะเนี่ยแฟนรีซอร์หรือเปล่า
อย่ามาทำเมื่อกี้ผมแล้วมันถึงแก่ชีวิตได้
ตอนนี้
อ่ะอันนี้มีอยู่กับคนอื่นแล้วก็มาเป็นแบบนี้หรอ
เลยนะครับคุณผู้หญิงอย่าครับ ไม่ใช่คุณเป็นใครเนี่ย
เอาก็วันนั้นก็ยังชนอยู่เลย
<laughs>
พี่สาวคะพี่
ว่าไงคะ
พี่เป็นอะไรกับอันนี้คะ
เฮ้ย เอ้ย ยาหวานอันนี้บอกก่อนนะอย่าบอกนะเดี๋ยวดู
เตรียมนะโอเคนะโอเคนะ
โดน
อุ้ยตัวเองเป็นอะไรกับรีซอร์คะ
เป็นแฟนค่ะเป็นแฟน
แกล้งบอก
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ยาหวานเล่นบนยาหวานเล่นบนโหดให้ดูในอยดิมึงไปไหนมาเนี่ย
เอาอย่างนี้ อุ้ยนายไปก่อนนายรีซอร์แป๊บนึงเราขอเคลียร์ปัญหาชีวิตหน่อย
<laughs> นายรีซอร์
คุณเดี๋ยวเราจะทำท่าแบบรับบทแบบเป็นผู้สาวแบบตบแย่งกันนะโอเคไหมโอเคนะ
เธอขึ้นไปเร็วเร็วเร็วเธอ
ไม่เธอคือเขาอะมาขอไลน์เราที่ร้าน
ไม่ลายอะไรครับรู้จักแต่ลายเรนเจอร์
ไลน์เรนเจอร์อะไรวันนั้นอ่ะอันเนี้ยพูดตรงๆเลยแบบที่ร้านทองหล่ออะเขาอะมา
ลายเลนเจอร์
หล่อไหนวะ
ชนแก้วแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยอยู่ประเทศเดียวกันเลยดาวเทาอย่างเงี้ย
อะ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวว่างๆแล้ว
ลงมาดิ
คุณลงมาดิ
มาเจอกันนะ
อะไรเธอเขาจะไปทำสัญญาขายรถเนี่ย
สัญญาขายรถอะไรวันนั้นก็ยังบอกให้มาหาบอกว่าเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวอีกคนนึงไปนอนแล้วค่อยเจอกันอะไรอ่ะพูดอยู่ไม่ใช่หรอ
โอ้ โดนยาหวานเล่นบนโหด
ไม่ใช่ครับมั่วมั่วแล้วครับอันนี้มั่วแล้วมั่วแล้ว
ไม่มั่ว
ก็คือที่มึงบอกว่ามึงแบตหมดแล้วมึงหลับนี่ก็คือแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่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 แบบนั้น
ไม่มั่ว
ก็คือ
ดูมันก่อน
ที่มึงบอกว่ามึงแบต
เธอแต่เชื่อใครนี่ใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขานี่คือใครเธอไม่เชื่อใจเขาหรอกหรอ
ต่อหน้าแฟนก็พูดแบบเนี้ยเป็นทุกคนปะเนี่ย
คุณผู้หญิง
ไงครับ
คุณจะมาใส่ร้ายป้ายสีผมเลย
ไม่ได้ใส่ร้ายครับก็วันนั้นก็ชนแก้วด้วยกันอยู่แล้วคุณก็ยื่นอมยิ้มให้หนูมาอันนึงอ่ะแล้วคุณก็ถามว่าไปอมที่ห้องไหมอย่างเงี้ย
มันมีขาสั้นอะ โอ้โห
ฮะ
เธอไม่ใช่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 ละไม่ใช่ละ
อ๋อนี่คือคำพูดคลาสสิกด้วยดิ
no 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 no
แล้วจะทำยังไง
ไม่ต้องลองไหนกูอยู่อุบล no no no
ถามว่ามึงจะทำ ยังไง
ไม่ทำยังไงอะไรแล้ว ไม่ได้จะไปเช่าสัญญาเช่ารถเนี่ย
ไปอมที่ห้องหนู
พี่รู้นะครับว่าพี่มันหล่อแต่หน้าพี่ไม่ได้โหลขนาดนั้นนะครับพี่อยู่อุบลครับน้องไม่ได้อยู่ทองหล่อ
คุณ คุณผู้หญิง คุณคะอันนี้เขาพูดจริงๆอันนี้มันเรื่องจริงนะที่ไปเจอเขามาเขาบอกว่าเขาเล่นที่ดาวเทาด้วยแบบอุ้ยเล่นเกม FiveM เหมือนกันเลย
เดี๋ยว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 
บอกไปดีว่า
เออไปเถอะเร็วใครก็ไม่รู้เนี่ย
และที่อุบลนะ อุบลอุบล
อย่าไปทำให้คนอื่นเขาทำให้เราแตกแยกกันเลย
นี่น่ะมานี่หน่อยนี่น่ะมานี่หน่อย
บอกไปดีไหนบอกว่าจะบินมาจากอุบล
อยู่อุบลใช่ไหม
นะ
โอเค
ไม่รู้อะ ใช่ใช่
ฮะ อ๋อ
อะไร
เลยว่าหมูยออุบลอร่อยไม่ใช่หรอ
ผมไปบอกคุณตอนไหน
เอา เอาตาม
ผมไม่เอาคุณตอนไหน
เอาตามไปก่อนหมูยออุบลยังไม่จบเลยเนี่ย
โดนสวดทั้งทางอะ
ดูโลกโลกโลกขับรถชนไปหมดแล้วน่ะ
นี้เหรอ
เชื่อนะ
เบฟอย่าพูดนะเดี๋ยวฟังมันพูดก่อนนะอย่าพูดนะ
โอเคโอเค
อ่ะพูดเลยก็ได้
ตามอยู่ใช่ไหมตามไปก่อนเด้อ
คุณผมขอร้องเลยเราแบบ
ไม่
แล้วต่อกันเถอะ
คืออันนี้ ไม่มันแล้วไม่ได้ไงวันนั้นก็บอกว่าจะบินมาจากอุบลแล้วก็ชวนไปกินอะไรนะหมูยอ
แล้วต่อกันเถอะ ไม่อะไรของคุณเนี่ยผมไม่รู้จักคุณ
หมูยออุบลชวนไปกินก๋วยจั๊บอ่ะ
ผมไปชวนคุณตอนไหน
ไปชวนหนูกินก๋วยจั๊บอุบลน่ะ
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สวัสดีค่ะพี่
บิปเปอร์นะบิปเปอร์นะ
ครับครับวิเปอร์อยู่
ไม่เห็นไปเดินที่นู่นเลย
ใครเป็นเจ้าของรถครับ
ว่าจะไปตอนนี้คือวุ่นวายเตรียมของเล่น
ผมครับผมครับผมครับ
ขอโทษครับเพื่อ
story เพราะว่ารอแพท
อ๋อมิลลี่เหรอ
นะครับผมจะ
รอแพทอุ้มมาแพทอุ้มมาพรุ่งนี้ไง
ครับเว้นระยะห่างด้วยครับ
ก็เลย
คุณ
อ๋อฮะ
คุณยาหวานมานี่หน่อย
ครับ
แพทอุ้มมาแล้วเหรอ
มันมีอะไรอีกไหมที่อุบลมันมีอะไรอีกไหมอะ
มาพรุ่งนี้ ก็มีบ้านมา
อุบล
เขาชอบไปเที่ยวไหน
แหละอ่า
<laughs> เขาไม่ชอบไปเที่ยวไหนจะไปรู้ไหมล่ะเขาอยู่แต่บ้านหรือเปล่า
ไม่ รีสอร์ทอ่ะ
เอาเลย
บ้านมันรีสอร์ทอ่ะเกษตร
อ๋อเป็น อ๋อรีสอร์ทเกษตรใช่ไหม
อืมเกษตรรีสอร์ทใช่
ตีกับแก๊งอะไรอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้หวานใจผม
อุ้ยเอาดีชื่ออะไรนะครับเนี่ย ใช่คนนั้นหรือเปล่าที่อุ้มมาวันนั้นอ่ะ
ใช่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 ครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอแกล้งหน่อยนะ
เอาเลยเต็มที่ <laughs>
เราก็ไปพูดเรื่องไอ้ทองหล่อนึกว่าอยู่กรุงเทพ <laughs> มั่วตัวไปหมด
เนี่ยไม่เตรียมกันมาไงไม่เตรียมกันมา
<laughs> ผมไม่รู้
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างคะที่นู่นว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักที
แล้วก็เดือดอยู่ครับแล้วก็มีการกินนังแค่ยุบเอ้ยไม่ยุบหรอกคือเขารีใหม่รีคนใหม่
อุ้ย อ๋อ
มันมีปัญหากันไป
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมเห็นมีมาติดต่อสองคนอยู่
มาเล่นเนี่ยเหรอ
เที่ยงคืนไหม
ใช่ใช่เหมือนเขาจะมาเล่นที่นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดสล็อตว่างยังไงก็
ได้ครับ เลยไหม
อืม
อืมใช่ใช่แต่ตอนนี้มันยังไม่ว่างเลยครับ
มึกน่าจะทำใหม่ครับ
อื
ก็มีงัดไลน์เข้ามาอย่าง
ม ยังค่ะนายกบอกว่าน่าจะยาวเลยน่าจะอีกยาว ตอนนี้ก็รอเนี่ยพรุ่งนี้
อันนี้ส่งเงินแก๊งปกติไหม
อู้หนัก อย่าให้ส่งหนักเลยส่งเท่าที่นู่นแต่ว่าส่งของเพิ่มด้วยถ้าเกิดไม่มีของก็
อือฮึ
15ใช่ ส่ง150,000ให้ส่งหนักอยู่
แล้วสูตรดำนี่มันมีได้ทั้งหมดกี่แก๊งอะครับ
แก๊งเดียวค่ะ
เห็น แล้วเขาเอาเราไปคุยกับแก๊งอื่นๆไปยัง
อ่าตอนนี้เหลือแก๊งเดียวก็คือ แบ็กไนท์เขาบอกว่าเดี๋ยวรอแพทอุ้มเดี๋ยวเล่นเป็นแก๊งสุดท้าย
อ๋อเขา คือ
ใช่
เขาขอใช้ก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เหลือแก๊งสุดท้ายคือคุยกันนี่แหละว่าจะรอเล่นแพทอุ้มกันจะได้อุ้มแบบมันๆเลยใช่แก๊งสุดท้าย
อ๋อ อืม
จะได้ตัดสินเลยว่าใครจะเป็นดำสุดท้าย
แล้ว เอาแล้วยาหวานแก๊งอมวุธครบไหมอะของเขาน่าจะครบนะวันนั้นผมไปสิงร่างดูเขาเห็นเขาบอกกัน
ดำเดียว ครบ ครบตั้งนานแล้วครับ XD อาวุธครบนาน
ครับเปอร์
เห็นเขาบอกว่าเขาเร่งทำอาวุธกันอยู่อะ
แล้ว อืมใช่ใช่ใช่ อาวุธครบแล้วครับครบมือเลยเหลือแค่ไม้บวกห้าสองคนที่ยังไม่บวกห้านอกนั้น
ย่าหวานย่าหวานแกล้งแกล้งแทงค่ะ
ได้ได้ได้
คือวันนั้นน่ะเขาชวนหนูไปร้านอะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้อะที่อุบลน่ะ
เดี๋ยวผมค่อยชุบแทงอุ้มไปเลย อุ้มไปบอกไปบ่นให้พี่ดูหน่อยดิ รีซอร์มันยังไม่มีใคร spoil ถูกไหม
อันนี้สัญญาใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้แล้วครับสักครู่นะครับ
ไม่มีใครบอกใช่ไหมคนดู
ไปแทงเขาทำไม
<laughs> ไปแทงเขาทำไม ไม่มีใครบอกถูกไหมคนดูบอกไอ้รีซอร์ยังเนี่ยอย่าไปบอกมันนะ
เขาทำไม
ดูมันมีคนไป
คือหนูเป็นใครพี่ไม่รู้จักนะแต่ถ้าหนูจะมาทำอย่างเงี้ยมัน คือมันเหมือนทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งแตกแยกอะ
<laughs>
คิดดีแล้วใช่ไหมครับ
แล้วตอนที่พี่มาคุยกับหนูพี่ไม่คิดก่อนเหรอ
ใช่ เออ
พี่ไปคุยกับหนูตอนไหนหนูมีหลักฐานไหมหนูมากล่าวหาคนอื่น
ไม่มีอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ซีซัวเงี้ย
หิวให้ย่าหวานด้วย
นะหนูไม่มี
หนูจำไม่ได้
แล้วหนูจะมายืนยันได้ยังไง
อ่ะถ้างั้นพี่ก็ต้องเคลียร์กับแฟนพี่เลยอ่ะเพราะว่าพี่ก็เป็นคนทักมาบอกหนูอ่ะ
พี่จะเคลียร์ไงพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรครับ พี่อยู่หล่อๆของพี่แล้วหนูอะไรเนี่ย
อะไรนะพี่อยู่หล่อๆของพี่
ครับ
ครับ
โอเค
คิดดีๆนะครับจะมาทำแบบเนี้ย
บอกไปดิ บอกไปดิว่า
แล้วอีหนูผมทองนี่ไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ
ถ้าไม่เป็น <laughs>
เพื่อนสาวหนูไม่ดับค่ะ
อีหนู
อืมขยับแจ็คหน่อยไหมครับ
เขาพยายามขยับแล้วมันไม่ได้อ่ะมันเหมือนกับไมค์มันแตกอ่ะ
อีหนูผมด้วย
อืม คือแล้วนี่มาด้วยกันนี่คือยังไงครับ
มันไม่ได้ ก็หนูมาตามหาพี่ไงก็พี่บอกว่าให้หนูเข้ามาหาที่ดาวเทาหนูไม่รู้ว่าพี่อยู่กับแฟนไง
เออต้องอย่างนี้
อืมแล้วเรามาตามหาพี่เราต้องการอะไรจากพี่ครับ
ต้องนี้
ต้องการหัวใจค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนแบบทำให้หนูตกหลุมรักวันนั้นอ่ะเพราะว่าพี่ยืนหล่ออยู่อ่ะหนูชอบ
คือต้องบอกก่อนว่าหัวใจของพี่เนี่ย พี่ให้แฟนพี่ไปหมดแล้วครับพี่ไม่ได้เหลือให้ใคร
โอ้
วันนั้นพี่บอกหนูว่าพี่มีสี่ห้องอ่ะอีกห้องหนึ่งให้แฟนอีกห้องหนึ่งให้หนูแล้วมาเจอกันวันที่แฟนแบบไม่อยู่
แล้ว ฮะ
แล้วบอกว่าจะบินมาหาจากอุบลอ่ะให้หนูไปกินอะไรนะก๋วยจั๊บอุบลอ่ะหมูยออุบลใหญ่อร่อยอะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ ไม่ใช่นะเธอ
บอกไปดิว่า เห็นไว้
หมูยอบนอะไร
อุบลไม่พอนะหมูยออุบลไม่พออยากให้กินข้าวหลามหนองมนด้วย
ดูก็รู้ว่าแต่งเรื่อง
อ้าวมึงก็ชวนอย่างนี้ทุกคนไม่ใช่หรอ ก็เห็นบ่อยอยู่นี่ใน
อะ
TikTok อ่ะ
อะไร
แต่เขาชวนหนูไปกินหมูยออุบลจริงๆนะเขาบอกว่าหมูยออุบลน่ะอร่อยแต่ว่าหนูยังอยากกินข้าวหลามหนองมนด้วยอะดิ
อะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ มั่วแล้วอันเนี้ย
เออ
คือพูดอะไรก็พูดได้อ่ะนึกออกปะคือจะ
เอาพี่จะพูดกับแฟนยังไงพี่ก็พูดได้อ่ะ
แต่คือหนูใส่ไข่อ่ะแล้วพี่ก็ไม่รู้จักหนูหนูรู้ชื่อพี่ได้ไงพี่ก็ไม่รู้
ต่อหน้าแฟนอ่ะ ไม่ต่อหน้าแฟนพี่จะพูดยังไงก็ได้อ่ะ
หนูชื่ออะไรพี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
หนูชื่อไข่หวาน แล้วพี่ก็บอกว่าชื่อมันหวานใจพี่เลย อยากกินไข่หวานจังพี่ก็พูดอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โน
รีซอล stream ใน
โบแมนแล้ว
YouTube ครับน้อง stream ใน YouTube ลองเขียนไปก็ได้ครับลา
เก็บมีดลงก่อนได้ไหม
เลเซน XD อ่ะเนี่ยชื่อช่อง ดูน้องก็ได้ลองไปดูหน้าตาน้องดิ นี่ชื่อช่องน้อง
ไม่แล้วคือหนูต้องการ
ลองเปิดสองอันดู
จะทำอะไรกับพี่ตอนเนี้ยคือพี่ไม่เข้าใจ
หนูไม่ต้องการอะไรคือหนูแค่มาหาพี่ไงพี่บอกให้หนูเข้ามาหาหนูก็เข้ามาหาพี่อ่ะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าพี่อยู่กับแฟนไง
ไม่รู้จักจริงๆใช่ปะ
ไม่รู้จักจริงๆก็ไม่รู้ไงก็ไม่รู้เนี่ยคือเรื่องที่เขาพูดก็ไม่ใช่เรื่องจริง
เราจะเคลียร์ยังไง
อะไรข้าวหลามหนองมน
เรารู้ได้ไงว่าไม่ใช่
เฮ้ยเขาหลามน้องหมด
อะไรวะ
เรารู้ได้ไงว่าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะก็คุณเป็นคนพูดเองอ่ะจะอ้างยังไงกับแฟนก็อ้างได้อ่ะพูดได้หมดแหละ
เอาเธอจะเชื่อใครก็เชื่อเลยตอนเนี้ย ระหว่างเขาเนี่ย คนที่ซื่อสัตย์ จริงใจแล้วก็รักเธอจริงๆเนี่ยกับใครก็ไม่รู้ ที่เพิ่งเข้ามาตะเกียและอ้างว่าเขาอะ เคยไปชวนไปกินอะไรข้าวหลามหนองมนเลยน่ะ
ก็วันนั้นบอกเองอ่ะให้ไปกินหมูยออุบล
เธอเลือกเลย
หมูยอใหญ่
เรื่องบ้าน
หมูยอบ้านพี่ใหญ่นะพี่พูดอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันไม่ได้
คำเดียวกันเลยเนาะ
มันไม่ได้มีหลักฐานมัน
หิวไว้ให้รีซอร์แบบ
ใคร
อ๋อคือต้องเอาหลักฐานแบบที่หลงถ่ายมาใช่ปะหรือว่ายังไง
ฮะ
หรือว่า
งั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหนูเจอกับพี่เขาหนูจะแอบถ่ายหลักฐานมาก็ได้
จะเอาดูแชทอย่างนี้เหรอ
ถ้าเจอทีหลังก็เซลฟี่มาเลยจะได้จบจบ
ก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวต่อหน้าหนูพี่ก็แบบพูดแบบว่าเดี๋ยวแฟนเห็นอีกอ่ะพอเจอแบบเนี้ย วันนั้นยังพูดอีกแบบหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
หนู โอ้โห
คนแกล้งบอกว่าโอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรแล้วค่ะงั้นถ้ามีแฟนแล้วทีหลังจะมาลองหนูนะ
ไม่ใช่นะเธอ เธออย่าไปเชื่อเขาหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่
คุณรีซอร์ งั้นหนูก็ไม่กวนพี่แล้วค่ะถ้าที่หลังพี่มีแฟนแล้วพี่ก็อย่ามาหลอกหนูละกันไม่ต้องแบบพูดอีกแบบหนึ่งต่อหน้าหนูอีก
ครับ
มีแฟนแล้วก็บอกว่ามีอ่ะ
เวรละทิ้งระเบิดให้กูแล้วก็ไป
<laughs> มันรู้แล้วกูว่าอะไรนะ
เออ เมียจ๋า
เมียจ๋า มึงเรียกย่าหวาน
เมียจ๋าเก็บอาวุธลงก่อนจ้า
ย่าหวานเขา stream แบบวะคนดู ย่าหวาน
เมียจ๋า
จะพูดอะไรอีกไหม
ย่าหวานเขาไม่ได้ stream หรอกกูจะไปดูย่าหวานไม่ให้เขาเล่นบนโหด
มันจะให้เขาพูดอะไรก็เขาไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นใครเขาก็ไม่รู้ว่า
แล้วไม่คิดจะพูดอะไรอีกเหรอ
แล้วให้พูดอะไรอ่ะ
ที่หลังพี่อย่าทำแบบนี้กับใครนะ
ย่าหวานเขา stream ปะ
ต่อหน้าแฟนก็ทำอีกแบบหนึ่งลับหลังแฟนก็อีกแบบหนึ่งอ่ะ
เอ้า
เนเน่เราเสียใจอ่ะ
กลายเป็นคนเลว
ทำใจเพื่อน
โอ้ ไปเถอะ ไปเถอะเธอ ไม่รู้หรอก
แล้วเขาต้องเชื่อ คือกูต้องเชื่อใครอ่ะคือแบบ คือเข้าใจนะว่าเออเธอก็อยู่กับเขาเธอก็ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงแต่เมื่อกี้ หลังลีเมื่อกี้ไอ้หลงมันยังถ่ายรูปมึงกับผู้หญิงยืนมาให้กูอยู่เลยอ่ะ
เอ้า
เขาหรือเปล่า
แล้วไหน
น่าจะเป็นเขานะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชุดมาเมื่อกี้
เขาหรือเปล่าอะไรล่ะหนูเอ้ยคนละเสียงเลย
ใช่หรอเมื่อกี้ก็เจอกันอยู่นะหลังเรีย
หนูพี่ไหว้หนูละน้องน้องเอ้ย
<laughs>
พี่ไหว้หนูเลยนะ เลิกทำแบบนี้เถอะ
งั้นหนูก็ไหว้พี่ละกันที่หลังอย่ามาหลอกหนูละกัน แต่ความรู้สึกอะ คนเราก็มีความรู้สึกนะ
โอ้โห กูไม่มีหัวจิตหัวใจเลยมั้ง
รีสอร์ทกลัว
เธอครับ
รักย่าหวานแหละย่าหวานก็น่ารักนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
แล้วมีความมาอวดด้วยเอ้ยเมื่อก่อนเป็นขุนแผนเมืองวอด
โอ้โห
อันนี้คือ
ไม่ใช่ เอ้ยเขาทำยังไงอ่ะเขาก็อะไรเขาทำยังไงอ่ะเธอ ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ ห่วย เป็นศูนย์ศูนย์เหรอเด้อ
โอ้ยคนบ้านเดียวกันตัวนี่ห้วยเป็นศูนย์เนี่ยก็วันนั้นก็เจอกันอยู่อ่ะคนบ้านเดียวกันอ่ะ
อืม
มันงอมเหรอ
โอ้ยเหี้ยเลือกไม่ได้พวกแม่งสามเลยดิบอ
<laughs>
ฮะ โอ้
อุ้ย กู เมื่อกี้กูลงหลุดหัวเราะ
แน่ๆเราเสียความรู้สึกจังเขาจะเอาหมูยออุบลให้กินทั้งสามคนอ่ะ
มือ
เอ้า ว่าแล้ว
กูว่า
ต้องไม่มีอะไรชอบมาพากล หนูใครส่งหนูมาลูก
ไม่มีค่ะก็พี่เป็นคน
โอ้โหยังไม่จบ
นัดเจอหนูเอง
ยังไม่จบ
หนูไม่จบนะเรื่องนี้มันจบไม่ได้มันเป็นความรู้สึกมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันจบไม่ได้ง่าย
หนูไม่จบ ชีวิตพี่จะจบแล้วหนู
ๆเมื่อกี้พี่ยังอยากควบสามอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ก็พี่เลือกไม่ได้อะหนูหนูให้พี่ทำยังไงอะ
เขาจะงอมไหมเนี่ยย่าหวาน
อ่ะก็พี่จะเลือกควบสามอ่ะเมื่อกี้
ไม่หรอก
บิปเปอร์นะ โอ้โหมีควบสามด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยย่าหวานลองถามเลยครับเมื่อกี้จะควบสามคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ให้พี่ไม่ต้องพูดเลยเรื่องให้ไม่เกี่ยวพี่แหละเป็นคนมานัดดิวเจอหนูเอง
นี่ก็ถือมีดไม่ปล่อย
แล้วเมื่อกี้ที่พูดหมายความว่าไงนะ
ไม่เขาไม่มีหนทางแล้วเธอจะให้เขาทำยังไงเขาพูดไปเธอก็ไม่
เขาบอกว่าเขาเลือก
ก็คือมึงจะ
เชื่อ
ไม่ได้เขาจะควบสาม
ทำอย่างนี้เหรอ มึงจะทำอย่างนี้เหรอ
เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อันนี้คือมึงจะทำอย่างนั้นจริงๆใช่ปะความคิดของมึงตอนเนี้ยคือมึงจะทำอย่างนั้นใช่ไหม
เออ สวย
มันไม่มีทางอื่นที่แก้ปัญหาได้ดีกว่านี้เหรอซอ อะ
กูที่ขวาไปบาเราเลย คุยกันดีๆคุยอย่าใช้กำลังคุย
ก็คุยดีเนี่ยเขาถามเธอดีๆทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นไม่คิดถึงความรู้สึกเขาบ้างเหรอเมื่อกี้อะ
โอ้หมอ 25
คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้ามีผู้ชายยืนอยู่สามคนอยู่สามคนอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเออเอาจับทำผัวทั้งสามคนมึงจะรู้สึกยังไง
เดี๋ยว คือ ไม่ ไม่มีให้กูพูดเลย
ฮะ
ชอบอะไรแตกต่าง
เออเขาผิดเอง
ถูกครับ
ชอบ
ก็ได้
ถูกใช่ครับเข้าข้างคุณย่าหวานครับใช่
น่ะ พวกเดียวกันละ เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เธอแบบเข้าใจเขาอ่ะก็เธอไม่เชื่อใจเขาก็แล้วแต่เหอะว่ะย่า
ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเว้ยเธอ คือคำที่เธอพูดออกมาทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ มันมีทางอื่นพูดตั้งเยอะตั้งแยะอะเธอจะเลือกฆ่าผู้หญิงสองคนนี้ทิ้งแล้วก็พาเขาไปก็ได้
ใช่ครับทำไมถึงพูดอย่างนั้น ใช่ครับใช่
แต่มึงไม่ทำเลยสักอย่าง มึงไม่ทำอะไรเลย
เริ่มมีอารมณ์
แล้วกูด้วยเป็นคนฆ่า
ถูกครับถูกใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะไปดาว STAR TOWN แล้วไปช่วยน้องงานร้านละยาวๆเพราะว่าเขาบอกว่าร้านเอ้ยเรื่องเลย
เข้ากันเป็นปีเป็น ขุยเลยเนาะ อ่ะแล้วเธอจะให้เขาทำยังไงอ่ะ ว่ามาดิ แล้วกูตายเลยไหม
ก็เมื่อกี้เขาก็อธิบายอยู่อ่ะเมื่อกี้เขาต้องการอะไรแต่คุณไม่ทำอ่ะ เมื่อกี้เขาเพิ่งพูดอยู่แมปแมปอ่ะ
แล้วไอ้หนูนี่เป็นไรนะ
<laughs> อีหนูนี่
อืม
อีหนูนี่เป็นไรเนี่ย
ก็ขอโทษ
พูดไปเมื่อกี้ไม่ได้ฟังใช่ไหม
ฟังอยู่
อันไหนเมื่อกี้คุณย่าหวานพูดว่าอะไร
ขอโทษ
แค่คุณย่าหวานเขาเปลี่ยนเรื่องอ่ะเพราะเขาจำไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ ขนาดเรื่องของหนูเขายังจำไม่ได้เลยเขาก็เป็นอย่างเงี้ย
เธอรักเขาไหม
เขารักเธอนะ แต่เขาไม่เข้าใจกับที่เธอพูดมาแล้วการกระทำเธอมัน เธออ่ะเขาถามเธออีกรอบนึงเธอจะทำยังไง ตอนเนี้ย
เขาก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงมัน
อ๋อ
คือเขาก็
โซจูเขาเป็นงานเหรอ
คือเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเธอเขาอยู่เฉยๆเนี่ย
เธอไม่ได้ทำอะไร แล้วเธอจะปล่อยให้คนอื่นเขามาทำร้ายเธอเหรอ อะ
ก็ให้เขาทำยังไงให้เขาฆ่ามันหมกป่าเลยไหมหรือยังไง
<laughs> เดี๋ยว
มึงควรทำตั้งนานแล้วค่ะ อันนี้คือกูต้องบอกจับมือสอดมึงเลยไหมว่าแทงยังไงอะฮะ
มา มา เหี้ย สัตว์นรก
อีสานนรก
แม่งหลบไป
ต่อย
จะไปไหน เอ้า ทำไมเธอตายอ่ะ อะไรเอาอีกตัวไหมอะเอาอีกตัวไหม
มึงแทงกูไม่ได้
ฆ่าแม่งหมดนี่แหละเหี้ยไอ้สัตว์ โมโหแล้ว เวลาก็ไม่รู้เหี้ยวันวัน แม่งล้อหลอกกูด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออ
โห
เฮ้ยน้องน้องน้องพี่ขอละพาเพื่อนน้องกลับไปได้ไหม พี่ไม่อยากทำร้ายน้องนะ อย่าก้มต่ำอย่าก้มต่ำเออ พาเพื่อนน้องกลับไปเถอะ พี่ไหว้ละ
ขำไอรีซอร์ว่ะ เออ
เบฟ ที่จริงเบฟต้องพูดนะว่าแบบว่าเนี่ยเหลือเบฟไหมอ่ะเพราะว่าเป็นคู่แท้หรือเปล่าแบบรักคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอา ขึ้นมา เออ เขารู้อยู่แล้วเดี๋ยวย่าหวานเขาก็เฉลย เดี๋ยวย่าหวานเขาก็เฉลยเองอะ โอ้แก๊งมันเยอะเว้ยที่เนี้ย
แกล้งขี่ไปฟังก่อนไหมแบบเงียบๆอ่ะเงียบๆอ่ะแบบไม่ต้องพูดอะไรอะ
แก๊งที่นี่เยอะมากเยอะมากอะ
อยากมีแฟนแต่ผัวไม่ให้มี
บอกไปดิไปแล้วนะ
เมื่อกี้เนี่ยที่เหลือเนเน่ไว้เพราะว่าเรื่องเนเน่ใช่ไหม
คุณบอกไปดิไปแล้วนะ คุณย่าหวานเนื้อคุณรีซอร์ ทิ้งระเบิดไปแล้ว
เขาเป็น
คุณย่าหวานคะไปแล้วนะคะ คุณย่าหวานอยู่ไหม
ค่ะ
หนูไปแล้วนะอย่าลืมนะคำพูดที่เขาพูดไว้เมื่อกี้เขาก็ลืมทุกคำเลยอ่ะ
ไอรีซอร์มึงซวยเองไอ้มันซวย
เขาจะโกรธกันไหมนี่
ไม่เขาย่าหวานเขารู้แล้วไงว่าเป็นพวกเรา ไม่กลัวหรอก ไปงัดร้านแล้วนะ นึกว่าแต่เมืองปิด
โอเคครับโอเคโอเคหนูจะไปเล่นวาโลกับเพื่อน
อีกแล้วเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
มีทุกเพศอ่ะ
เอองั้นปล่อยเลยมันไปเลย ถ้ามีทุกเพศนะ
อะไรก็มีเพื่อนเนาะ ตั้งแต่คนนั้นแหละ <laughs> ที่แม็กควีนอ่ะ
อ๋อหมอแม็กควีนคนไหนอะ
แม็กควีนเพื่อนหนู แม็กควีนดอล
ที่เป็นสาวสองอะเหรอ
ใช่ใช่
ซ่อมรถให้หน่อยครับ ช่าง เอ้ยหมอซ่อมรถเอ้ยไม่ใช่
หมอครับชุบน้องชายผมหน่อยครับ
อะไรคะ มีอะไรคะ
ฉีดยาปะคะ
ฉีดยา
เฮ้ยอย่าบูบี้อย่าบูบี้เพื่อนหนูสิ
พี่รถถัง ฉีดยาปะจันเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหม่อนะคะหมอคนนี้เหม่อนะคะ
ไปฉีดยาไหมคะ
ฉีดค่ะ
ได้เลยค่ะ
ฉีดยาหน่อยครับ
ผู้สาว
ขออนุญาต
ผู้สาวมีผัวไหมครับเนี่ย
ข้อสอบมาตรงนี้เลยค่ะ
จีบได้ปะครับ
ฉีดยาเนาะ
จีบได้ค่ะ
เฮ้ยมึงเนเน่ไปฉีดยา
ขึ้นชกวันไหนครับ
อ๋อช่องอะไรครับ
มีใครไปชุบ
ร่อนฉีดยาไหม
ฉีด
ฉีดค่ะไม่ฉีด
ได้เลยค่ะ
อย่าโดนฉีด
รบกวนนะคะ
เน่ๆอย่าแลก
อย่าเดินชนนะคะ เดี๋ยวบินเข้าตัวเด้อ
ฉีดคนไหนครับ อ๋อฉีดแล้วครับ เออเลือดใครนี่เลือดคุณเนเน่หรือเปล่าคะ
เรียบร้อยนะจ้าพศ
ขอบคุณซ่า
จ้า
คุณเนเน่หรือเปล่าคะเนี่ยเป็นน้องเลยค่ะ
ใช่ค่ะชื่อเนเน่เขาอยากมีหวานใจอ่ะ
หาหวานใจชอบตัวดำๆเนี่ยค่ะ ผู้ชายตัวดำๆอ่ะ เขาบอกคนตัวดำมักจะของใหญ่
อีเน่อีเน่ชอบคนผิวคล้ำเหรอ
ผมไปแล้วนะ
โอเคครับ
จุบก่อนบอกจุบมอบก่อนเร็ว
พูดไม่เป็นอ่ะ
อ๋อเร็ว
ไม่เอา
ๆโอ้ดูเร็ว
ไปเล่นไปงัดร้านก่อนไป
บอกจุบมอบก่อน
เดี๋ยวเข้ามาหาใหม่ จุบมั่วทำเป็นแค่นี้
บอก รักด้วยบอกรักกัน
รักนะครับคนดูของคุณตอสบ๊ายบาย เอาเราไปขึ้น
รบกวนตรงนี้
อีเนเน่
บอกแล้วบอกจุบมอบด้วยแต่ไม่ตายนะตายไหมวะ
โอ้ยจุบมั่ว
พัดไม่เอาลูก
เว้ย <laughs> ใบพัดมันจะพัดหัวขาดอ่ะ
บูชุบพี่หน่อยดิ1016 1016